ใครที่มีเพื่อนเยอะดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะเขามีโปรโมชั่นแรงมากแกร้านนี้รอบที่
มา
2 แล้วค่ะหมูกินหมูชาบูเชียงใหม่เจ้าโปรโมชั่นมา
กับ
4 จ่าย 3 ตกเฉลี่ยคนละ 165 บาทเอง ก็เอาซื่อๆเลยนะร้านนี้ขายเอาสังคมค่ะ เพราะว่าข้างในร้านเขาเปิดแอร์จัดคนเย็นฉ่ำไม่ต้องกลัวฝุ่นเลยข้างนอก
ข้าง
outdoor ก็มีนะคะราคาเริ่มต้น
ขา
219 บาท อย่าเพิ่งดูถูกน้องนะคะ เพราะว่าเครื่องน้องคือเยอะมากๆไปค่ะเป็นโซนตู้ชิลแช่ของสดนะคะ
ตอบ
ได้แก่พวกผักยำสาหร่ายญี่ปุ่นแล้วก็น้องมาใหม่ได้แก่น้องพานาคอตต้าเป็นซอสสตรอเบอรี่แล้วก็ซอสกีวีไข่ไก่คัดเกรดคุณภาพนะคะ
ค่ะ
กินสดได้ของทอดค่ะได้แก่เฟรนช์ฟรายเห็ดเข็มทองทอดแล้วก็นักเก็ตไก่ค่ะทุกคนมีซอสชีสนอกจากนี้ยังไม่หมดค่ะยังมีพวกน้องกิมจิทะเลลวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เป็นน้องเอ็นไก่ทอดซอสมะขามที่เด็ดร้านนี้มันอยู่ที่น้ำจิ้มค่ะแล้วมีน้ำจิ้มมาใหม่ด้วยนะแกน้ำจิ้มแจ่วคือแซ่บมากอยากให้แกน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มกวางตุ้งจิ้มถั่วค่ะอันนี้นัวมากแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะน้ำซุปมีให้เลือก3อย่างได้แก่น้ำดำน้ำใสหม่าล่าเริ่มต้น
ได้ ด้วย ชุด เด้อ ลอง นั่น เซต
219 บาทเนี่ยหมูจะเป็น3ชั้นแล้วก็สันคอค่ะ 249 ก็จะได้เพิ่มกุ้งเป็นเซต269
ส่วนเซต 200 ถ้า
ก็จะได้เพิ่มเนื้อได้แก่ริบอายแล้วก็ใบพายค่ะสองชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยนะคะ269
แนะนำ
จะได้กุ้งได้ปลาหมึกได้ทุกอย่างอย่างนี้เลยค่ะ ราคานี้รวมเครื่องดื่มแล้วเด้อเครื่องดื่มมีน้ำอัดลมแล้วก็น้ำผลไม้ร้านนี้ขึ้นชื่อว่าสดแล้วก็สะอาดมากๆด้วยนะคะ
เครื่อง ร้าน
ทั้งสถานที่การเก็บวัตถุดิบมากินรอบ2แล้วแนะนำเลยค่ะ
เก็บ
แล้วน้ำจิ้มแจ่วคือที่สุดของที่สุดจำกัดเวลาสั่งของ2ชั่วโมงค่ะ แต่ว่านั่งกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ พวกสั่งของก็จะเป็นพวกเนื้อหรือว่าซีฟู้ดนั่นเองชอบความนัวละมุนไปน้ำจิ้มถั่วเหมือนเข็มเลยต่อที่โซนกรุบกรับค่ะที่นี่ก็คือไม่มีความยมเลยนะทุกคนก็คือมีความกรอบสดใหม่เด้อมันไม่เหม็นหืนด้วยค่ะทอดกำลังดีเลยไปโซนลวกเลยค่ะทุกคนก็คืองามเขาให้เลยสั่งของเพิ่มก็เอามือถือไปสแกนที่โต๊ะแล้วก็สั่งของเพิ่มแบบนี้ได้เลยชอบค่ะเพราะวิธีนี้จะทำให้เราได้ของเร็วกว่าเดิมพานาโคต้าที่นี่ห้ามพลาดเพราะว่าเนื้อเขามีความหนึบมากแกอยากให้ลองจะหวานนิดๆแล้วก็ซอสข้างบนจะมีความเปรี้ยวตัดกำลังดีเลยโซนนี้ขอให้บอกพอดิฉันตักหลายรอบแล้วค่ะของหวานก็คือไม่ใช่เล่นๆนะคะ
ใคร มา น้ำ กุ้ง ถ้าจะ ค่ะ เนื้อ โซ โซน
จะมีเป็นพวกขนมปังปิ้งรวมมิตรแล้วก็ไอศครีมค่ะสารภาพเลยว่าชอบดูพี่หมูแจ่วมากแล้วพี่หมูแจ่วทำน้ำแข็งใส่ไงใส่อะไรใส่ของแข็งค่ะสานฝันของดิฉันละหนึ่งนัวมากของหวานที่นี่มันนัวมากแกห้ามพลาดเด็ดขาดเป็นราคาที่เราบอกไปเบื้องต้นนะ219
เรื่อง ค่ะ นี่ก็จะ
249 แล้วก็269 ทางมาก็ไม่ยากเลยค่ะอยู่แถวตัวเมืองข้ามกับโรงแรมภูคำนะคะ
ค่ะ ตรงข้าม
ตรงไปเรื่อยๆร้านจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงปั๊ม PTT มชค่ะย้ำว่ารีบมานะคะ โปรมา4จ่าย3เนี่ยหมดถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นหัว165
ตก
บาทเองอะแล้วได้ของเยอะขนาดนี้มันเวอร์มากจ้า